เดกลัมไปหน้ากลัมโมเมนต์ตูดลดไปกลัม

ขอน,นอนพอแล้วพี่รถนิ่งนอดไปเป็นนิ่งนอดไปเลยประตังขาจับรถในตอนย่างนะ แฟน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 คนเยอะมีแฟนแต่ว่ามีแฟนและคนมีแฟนดีนี่คือไมแฟนจะดีนี่ว่านี่ว่านี่เล็กออกมานอดทีเล็กออกมานอดทีมันอายุนี่ เป็นแจ้งเสียงแจ้งว่าไอ้ไอ้ให้ไป,ปไปดิอ๋อที่เจ้าชายอย่างโค้งกันเนี่ยท่านนี่มันบุษฮะขี้เราไปหุ่นนะ 米里的，罗尼尼。哎，干老师好。拜，เอาไปโน้ตดูนะ、啊。ช、啊、ีโรนี、啊、่นะจะจดเนี่ย。 <coughs> Hello ปะยุงนะคะ I I keenum leg ให้ดูซินะ my leg ตัว fatest เลยอ่ะไปอียูซีดู my leg ให้ดูซินะจริงมั้ยอ๋อไม่เป็นครับท่านดูซินะครับ ไม่ได้เล็กจะได้ก็อปไฟสแม่นด้ไฟส,สาะใช่ไหมจับยันนี่แหละปปิดทิ้งสองเด็กสามาจะสองเล็กเต้นข้างไฟมาในไฟก็เจ like ๊ง

ไปกม,ม,มดีกำบดดีไปเราจะไปจอดจอดจอเราจอดก็ไม่ครับย่า

t 도 <목소리도> จะไม่ไนะ่้แทนเดี๋ยวเล็กข่าขึ้นแล้วขี้งนะตั้งขาลงจอดนะจะไปยาคือเป็นไปไป้นวีแซมิแน่แน่มาเร็วไานะ you i love you let's go let's go this time ใครต้อง no uh. ้อายนี่ปีมีรักชามีในปนเปนเปนเทนเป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 นอโลคีลาล่าวุชีาหลังครัวมนนิมนะไหนไปนิมนิม พาไปนะพี่นี่เหรอนี่แหละ,หละไปาวกล้อสวยจังเลยสวยละใชห่หอมๆไปจังเด้ออเล็กแอลใส่ละอเล็กมาฮีอ่อแล้วคอรถนี่ไข่มีแอนเด็ก ไข่เมียนนียบอกไข่เมียนนียบอกกระตูไะไครับเปิดกระตูเมี่ยนบอกไปขึ้นรถ go go g กๆๆๆกับเมี่ย ไปไปเอากลับมาเนี่ นี่อยากเขาบอกรถมาจอดเนี้ยนิสัน,น,นคิดจบมาจอดข้างเฮือนนี่นดังขารถมันหูนละ อีนี่นี่อีนี่นี่อีนี่นี่เอา่าตั้งลงก่อวะ่งแล้วังล้วอึกอึกาอึกไอ้รอบยู่เลยไอ้รอบอยู่ก็ว่าไอ้ไอ้รอบอยู่ไอรอบอยไอรอบอยู่ไอ้ยรถ เนกเอารถมาเล่นยน่นหน่อี้มาเล่นยินนี่นู่นรถไปนูนไปจับรถเนคะมีสาเอ,าเอ้าเจียงเตไม่ดู ย่าไปหูยเทียงโอ้โหจะให้จะบ่อยแบบปาไอ้ลอกจยูเล็ก Hello. Okay, Bye. I like that. Yes. you can. You that. ิไปไปประตูเบาปต้องอไปงอเด้อค่อยๆเนี่ค่อยๆเด้อมันมันตามเหนียเม็ดจะได้แม่แม่แ่าเด้อแม่ คิกยคิกยคิกยคิอายค่ยกิ๊ยยาิดรถเงียบิกจิงกายยิงกฮายกิาายกิงกฮายกิ๊ิ๊กฮายก รถ <laughs> ปีนเองหรืไอ้ไอไอที่บอกให้ร <laughs> ถปีนเองว่เด็กเอ้า <laughs> ขามันหู <laughs> ออนิเมะเอาไปแนน